ว้าว สัตว์เต็มไปหมดเลย ตัวเล็กๆน่ารักจังเลยอะ
งั้นเรามาดูว่าโครงสร้างของสัตว์ชนิดต่างๆเป็นยังไงดีกว่านะจ๊ะลิปดาโพล่า
เย้ เย้
ก่อนอื่นเรามาแบ่งชนิดของสัตว์กันก่อน เราก็สามารถแบ่งชนิดได้เป็นสัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ปีก ซึ่งสัตว์เหล่านี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนเลยมีอวัยวะพื้นฐานเหมือนเหมือนกับคนเรา
อวัยวะพื้นฐานอะไรบ้างเหรอครับ
อวัยวะพื้นฐานก็เช่นตาหูจมูกปากบนหน้าของเราไงสัตว์ทุกชนิดก็มีเหมือนกัน ตาทำหน้าที่มอง หูทำหน้าที่ฟัง จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่น ปากทำหน้าที่กินอาหาร ผิวหนังทำหน้าที่ปกคลุมร่างกายยังไงล่ะจ๊ะ
อืมแต่ว่านกกับปลาไม่เห็นมีหูเลยนี่คะ
ปลากับนกก็มีหูนะจ๊ะแค่ว่าเรามองไม่เห็นเท่านั้นล่ะจ๊ะ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนเหรอครับคุณนา
หูของนกจะเป็นรูเล็กๆอยู่ที่ข้างหัวจ้ะที่เรามองไม่เห็นเพราะว่าขนมันบังอยู่ส่วนปลาเพราะอาศัยอยู่ในน้ำเลยมีแต่ส่วนของหูชั้นในอยู่ในร่างกายจ้ะเราก็เลยมองไม่เห็น
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
และส่วนอื่นล่ะคะ สัตว์อื่นๆไม่มีแขนขาเหมือนคนเหรอคะ และจะเดินหรือจะว่ายน้ำได้ยังไงล่ะ
อวัยวะอย่างแขนขาจะมีการเปลี่ยนตามแต่สัตว์แต่ละชนิดจ้ะเพื่อให้ใช้งานได้เหมาะสมกับสัตว์ชนิดนั้นๆคนเรามีขาเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่และมีมือกับแขนไว้ทำกิจกรรมต่างๆเป็นลักษณะเด่นของคนส่วนสุนัขอย่างเจ้าซีซ่าเพราะมีรูปร่างแนวนอนยาวกว่าความสูงเลยต้องมีขาสี่ข้าง ส่วนการทำกิจกรรมอื่นๆก็จะใช้ปากแทนอย่างที่เจ้าซีซ่าชอบเล่นบ่อยๆยังไงล่ะจ๊ะส่วนนกเป็นสัตว์ปีกจะบอกว่าส่วนปีกเป็นส่วนที่พัฒนามาจากแขนกับมือก็ว่าได้ เพื่อใช้ในกิจกรรมที่สำคัญอย่างการบินส่วนขาก็เลยมีขนาดเล็กเพราะ ไม่ได้ใช้ในการเคลื่อนที่ตลอดจ้ะ ส่วนปลาเพื่อความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในน้ำจึงไม่ต้องใช้แขนขาแต่ใช้การเคลื่อนที่ของลำตัวกับหางแทนและการทำกิจกรรมอื่นๆก็มีไม่มาก
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ น้องๆก็ลองจัดกลุ่มดูนะคะว่าสัตว์ที่อยู่รอบตัวเราจะแบ่งกันยังไงดีอย่าลืมนะคะว่าสัตว์มีอวัยวะพื้นฐานอย่างเช่นหูตาจมูกปากที่ทำหน้าที่เป็นประสาทสัมผัสที่เหมือนกันอยู่เราจึงต้องแบ่งกลุ่มของสัตว์จากโครงสร้างภายนอกที่แตกต่างกันอย่างจำนวนขาหรือปีก แล้วลองคิดต่อดูก็ได้นะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดควรอาศัยอยู่ในที่แบบไหน